แถวบ้านเรียกเอี้ยวเลยนะนั่นน่ะติดมาไอ้เหี้ย <laughs> ปีเตอร์เช็ค super save อ่ะเออ สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่ในรายการเคซี่เกมคอนเทนต์นะครับผมนี่ก็อยู่ในเกม PES สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เกือบไปยี่สิบสองแล้วนะครับมีนะครับเราจะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ ลง rank กันครับวันนี้นะช่วงนี้นะครับผม มีคนทำลง rank บ่อยมากนะครับแต่ผมเนี่ยมันคันมือซะเหลือเกินอยากจะเปิดหน้าจริงๆนะครับนี่ เลยครับหืม โอ้ยฟอนโซเดวี่ไม่ฟิตอีกแล้วครับ มีวิธีก็คือเอา ปูโยงมาแทนนะ โอเคครับ โอเคดูดูอีกฝั่งหนึ่งฮะ มีเสื้อ โอ้โห โอ้โหแล้วหลังก็เป็นวารานกับเบเกนไบเยอร์ โอ้โหงานหยาบครับท่านผู้ชม งานหยาบนะฮะ เออ เออมีเขามีเบิร์กแคมป์มา เฮ้ยทำไมตอนนั้นนายไม่มีไม่บอกเราว่านายมีเบิร์กแคมป์มา อ่าผมไม่รู้ผมตกบอลไปแล้วครับแล้วตอเลส เบคแฮม โอ้โหเบคแฮมไบเยอร์ครับ เอาละฮะรัชฟอร์ด ส่งไปแล้วโอ้โหอาโนตัดได้ฮะ เอติกเวร่า ฟอนโดตอเลสไม่ทัน พอสโคอะโยนไป ไอ้เหี้ยพ่อมึงเฮ้ยมาโอ้เข้าไปแล้วโอ้โห หนึ่งศูนย์นะครับ เรตติ้งประมาณนี้ก็ต้องยิงประมาณนั้นนะครับ เล่นเกมไวแล้วกัน ลูมินิเก้ฮะมาแล้วฮะ ขอให้คุ้มแล้วยิงโอ้โห กูตัวครับอืม เกินไปฮะ เอ้ยเกิน เฮ้ยท่านผู้ชมมันเกินไปเว้ยเมื่อกี้เนี้ย เฮ้ยมันเกินไปเว้ย เมื่อกี้นี้กุ๊กตัว แถวบ้านเรียกเอี้ยวเลยนะนั่นน่ะอืม ผู้ชมครับลูกเมื่อกี้นี้เกินนะกุ๊กตัว เฮ้ยเกินไปเว้ย ปีโลเอ้ยมาซี่ประมาณนี้มาโอ้โห อะไรครับเนี่ย โหอีกฝั่งหนึ่งเหมือนได้เปรียบเลยฮะ แต่ไม่ครับเราได้เปรียบนะ อ๋อแต่หลังหลังเขาดีกว่าเราอะ เราไปเลยมาซี่ครับหลุดแล้วฮะโอ้โห หลุดแล้วแล้วไม่มีใครมาเลยครับเนี่ยโอ้โหแล้วฟอนโซเดวี่ฮะ อะไรเนี่ยทำอะไร ตอเลสมาแล้วปั่นเลยโอ้โห เฮ้ยผมผมว่าไม่ใช่นะ ทีโมกุกตัวโอ้โห โอ้ไม่ใช่นะ เกินไปครับ โอ้โห รู้ตัวครับ สองลูกแล้วนะที่ super save อะ เฮ้ยผมไม่ยอมอ่ะ โอ้ อ้าวลูมินิเก้ฮะ เล่นกับตอเลสนะ โอ้โห คิดดูฮะหลังเขาสองคนนี้เรียกว่า เกรียนที่สุดในเกมแล้วนะแล้วลูมินิเก้ฮะ โหแล้วหน้าเราก็อันตรายนะแต่ว่า มันไม่แผงฤทธิ์นะครับ เออมานี่ครับยังเก็บได้ละผมยกเลยฮะ ไปฮะโอ้โหแล้ววารานเขาเร็วฮะ กูตัวครับผมยอมแพ้เขาจริงๆไง โอ้หน้าครับอือ กูตัวครับอือ เรียกว่าเหนียวมากเลยครับ เช็คผมฟิตนะเช็คทีฟิตไหมวะ เฮ้ยมันเกินไปครับแล้วใครยิงผมลืมละ โอ้โหเขาเล่นท่าฮะ ใส่โรคจิต โรคแคมเบล ก็เบิร์แคมป์อือ ใหญ่ใหญ่เจอนะ ออกครับไม่ออกว่ะเฮ้ยโห บุกผมคนเดียวไม่ได้โอ้โหแล้วอะไรนะดูมินิเก้ โหพออัดคลิปนะ ไม่แผงฤทธิ์เลย เนี่ยเป็นทุกตัวตัวละครผมแม่งอัดคลิปปุ๊บแม่งไม่เคยแผงฤทธิ์ อืม เฮ้ยโชว์ไป ไอ้ที่นี่เหมือนเล่นเกมลับเลยเด็กกูเนี่ย เฮ้ยไม่ล้ำนะโอ้อะไรมันล้ำตรงไหนวะ ดูดิ โอ้ย ขาข้างซ้ายโอ้โห เกินไป มันเกินไปเว้ยวิ่งไปสามรอบฮัลโหล โอ้โหแต่ก็ยอมรับครับว่าจริงว่าโหดนะ นั่งรถอยู่แล้วฮะติ้งเรา โอ้พันสามอีกแล้วนี่คุณใช้อะไรมองกันเนี่ยครับเนี่ย ฮะ เอออยากเอาบากผมเอาบากลงแล้วเออ อาโนไม่ฟิตอีก โอ้โห ไม่ฟิตขึ้นแถบเลยฮะ ทางนี้ไม่ได้เหรอ งั้นเอานี่ไปครับแล้วก็เอาเดอะบอลมาทางขวา เฮ้ยเรายังไม่ได้ดูทีมเขาเลยฮะ โอ้ว้าวเดกีอาร์เก้าห้า เออตายแล้วเดกีอาร์เก้าห้าครับอือเดี๋ยวผมต้องเอาชุดตัวเก่งผมมา เออนี่ก็ได้ไอ้เหี้ย สาธุครับโอบัก ยานมหาอุดเติร์ด น่าแน่โหลดนานชิบหายเลยเป็นไรไม่รู้ โอเคครับเออร์ลิงฮาแลนด์นะ โอ้เขามีโคลสฮะ โคลสคือไม่ว่าใกล้ๆอ่ะ โอ้โหเฮ้ย โอคาบะครับอือ ลิเวอร์พูลนี่นะ รูเลสกี้รูอือ ไอพวกพันสามเนี่ยแม่งชอบเล่นอย่างนี้ใช่ไหม เรียกว่าอะไรนะ เล่นแบบ เล่นท่าอย่างเงี้ย โอซาน เดวิดเดอา จึงเคลียร์ทิ้ง เฮ้ยเฮียกิเลสกี้มา เออ เข้าไปแล้ว คือมันคือ กูพูดไม่ออก เฮ้ยผมต้องนั่งเล่นแล้วแหละ เฮ้ย อะไรวะเนี่ยอาถรรพ์วะเนี่ย โอ้โหเล่นโคตรแรง ออฟก็อดออฟกึ่งเออใจเย็นเพื่อน เปิดมาเบิร์กแคมป์กูโดนเลยอะไรเนี่ย เออมันจะไปไกลอะ ก็ไปไกลเดี๋ยวเออ เอ้ยเหี้ย ออฟก็อดออฟกึ่งนี่ ดูเบิ่งตามองพันสามยี่แปด ทำไม เจอผมเข้าไปหน่อย ชอบกดท่าดีใจกันใช่ไหม เบาๆครับอืม นี่ฮะเบคแฮมอืม ส่งแบบอืม เออออฟกอดออฟกึง กูเป็นอะไรอะคำนี้วะ เออมีการโยนเล่นมีการโยนมีการโยนมีการโยนน่าจะหัวร้อน อ่ะเข้าไปครับเติมมาใช่ไหมเตอร์บอยลูมินิเก้ เล่น tag team คู่กับเบิร์กแคมป์แล้วหลุดไปแล้วครับ ซัด <laughs> อย่างนี้ต้องกดท่าดีใจหน่อยแล้วโอ้โหเป็นไงอืมเรียกว่านี่มันออฟก็อดออฟกึ่งกันน้องๆโอ้โห มีหัวร้อนไหมครับเนี่ย เออเจ้าของเจ้าของเจ้าของที่เล่นก็ขอโทษด้วยนะฮะ ถ้าคลิปมันถึงมีเขาถึงเขาไปดูนะ ขอโทษนะฮะ เอาละครับบาบิสก้าลูลสกี้ฮะไอคนนี้อันตรายจริงจูเวนตุสเนี่ย เออลูลสกี้ครับมาแต่ไม่ทานว่ะ ไปแค่ อืมยังได้โค้ดยังแย่งโค้ดมา ลุมลุมอะแหม หรือก็หรือก็เป็นเบนเซม่า แอสซิสต์นะมั้งเนี่ย โอ้แล้วยิงแบบนี้ครับลูมินิเก้ฮะโอ้โห ยิงแบบนี้ อืม โอ้โหเดวิดเดเอา ปกติปกติต้องดีอย่างนี้ดิ สมัยก่อนคุณนี่คืออันตรายสุดแล้วผมเจอคุณนี่คือแบบอืม เดียเก้าสี่อย่างเงี้ย เออไม่ได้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 ไอ้เหี้ยฮาแลนด์ตัวนี้อันตรายก็เปลี่ยนเวอร์ชันให้กูสิเออ ไปแค่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรา เอาเฮ้ยโดนเฉยเลย เย่ ไปแค่ไหมเอ้ย เอ้ยดีจริงฮะฮาแลนด์ตัวนี้ฮะ ยิงไกลโคตรโหด เออผมเสมอตาเนี่ยผมคือผมโคตรบุญแล้วท่านผู้ชม ดูฮะ เนี่ยไปส่งให้อืม แล้วโอบักไม่เห็นนะ แต่คุมบอลไม่ทัน โอเคฮะเดี๋ยวเปลี่ยนโก เราไปเปลี่ยนโกกันเถอะ ออฟกอดออฟกึ่งซะเหลือเกินนะโอบัก โหฟอร์มขึ้นเลยนะ ต้องใส่ต้องสเต็ปโชว์เขาหน่อยนะปีเตอร์เช็ค เออเฮียเฮียเฮียต้องโชว์แล้วนะนะ ความเป็นสิงห์บลู อืมเอาเข้าไป อืมให้เขารู้กันไป โอ้โห ไอ้ที่ก็โหดเกิน อ๋อเป็นไงโหดป่ะ เปิดมาปุ๊บส่งพลาดเลยอ่ะ กูไม่ได้ทดสอบปีเตอร์เช็คเว้ย มึงต้องใจเย็นๆนะ กูโยนเลยเออกูเคลียร์บอลก็ไม่ได้เหรอ โอ้โหแหมอีกฝั่งหนึ่งไม่ยอมกูจริงๆว่ะ โอ้โหแล้วเป็นเดอริกนะ โอ้โห ผมบอกเลยเดอริกเนี่ยอีกกองหลังคนหนึ่งที่น่าน่ากลัวและบอกน่ารำคาญนะ ถ้า ถ้าเป็นแบบวินาที เฮ้ยควาติดมาไอ้เหี้ย <laughs> ปีเตอร์เช็ค super save อ่ะเออ อืม ควาสิกก็อันตรายเหมือนกันเลยเนี่ยเด็กเชลซีฮะดูฮะ เราปั่นด้วยอืมขวาครับ จะปั่นหืม close ฮะตัวนี้ close ตัวนี้ใกล้ๆโอ้เช็คครับรับสบายฮะอืมอย่าอย่าครับ ต้องสายพักพักมาเต็มอิ่มไง อ๋อ บทเพลง โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเกินไป เอาแล้วหยุดทำไมครับเอา แล้วแล้วใครสั่งให้หยุดนั่นน่ะ เด็กนรกมาแล้วโอ้โหประชนกัน โอ้โหปีเตอร์เช็คครับไม่ยอมอะ เมื่อกี้นี่มึงกะจะแบบปั่นเข้าโอ้โห ออฟก่อนออฟกึง เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ้โหกับบิซาก้าก็มันเขาก็ไม่ได้เฉยๆแล้วนะตอนนี้ โหเล่นกันเป็น assist เกินไปเลย ไปทำฟาวอะไรอีกอะใคร เดลิกว่ะ อ๋อไปทำฟาวลูมินิเก้ฮะ ไอ้มุมนี้ มีการหยุดเกมนะครับอันนี้เป็น โอเรนกาดนะครับอือแม่งเอาคนถูกมาซะด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องเอาอะไรที่มันดีๆหน่อยดิ อย่างอ่ะเดี๋ยวปีโร่ไม่ดีทำไมอ่ะ โอ้ย อาร์ครับเมื่อกี้เนี้ย โอ้โหเมื่อกี้นี้ก็ต้องได้เขาเรียกว่าอะไรเดาได้แล้วอะเพราะมันไกล แล้วทำไมอ๋ออาโนกูลืม เออ แล้วไปล้มให้เขาทำไม โอ้โหฟันโฟเดวี่มาแล้วอะ ฟันโฟเดวี่มาแล้วฮาแลนด์มาโอ้โหปีเตอร์เช็ค super save โอ้โห เมื่อกี้นี้ผมกะปล่อยแล้ว เฮ้ยผู้ชมดูลูกนี้โอ้โหแล้ว ปีเตอร์เช็คปฏิกิริยา ไม่ผิดหวังนะตานี้ ตัวนี้ใกล้ๆฮะ อะไรอะทำอะไรอะ ทำอะไรของนายนายกะปั่นอย่างนี้อีกแล้วเหรอ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปีโร่ครับอืมมาโอ้ปีเตอร์เช็คครับอืม มองฮะ โอ้ยผมก็ได้คะแนนเพิ่มฮะ เป็นไงบ้างครับผมสำหรับสองแมตช์ที่ผ่านมาสำหรับการลงแรงของผมนะครับผมก็ ถ้าใช่ใจมือเราก็ใช้คำ subscribe นะครับนะครับผมก็ขออภัยที่ผมไปพูดพาดพิงอะไรใครก็นี่ก็ขออภัยกันไปด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้าอย่าลืมกด subscribe ไปแล้วจ้า